สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ ค่ะมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ12 นิ้วด้ามรวมฝัก10ค่ะ อีกนิดนึงถึง12 นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ เฉพาะใบมีดก็7 นิ้วกว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือ ที่ รัด นี้หลุดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะชำรุดนี่ค่ะ รอยชำรุดแล้วก็ เจ้าของที่เขาครอบครองอยู่นะคะ ทุกท่านให้ ช่างทำหวายขึ้นมาใหม่นะคะนี่ค่ะ มีด เก่าแก่มากๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ เรามารับชมข้างในนะคะ แห้งแกร่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ลายกระหนกดอกไม้นะคะนะคะ นี่ค่ะ ข้างก็จะแห้งแกร่งอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะ ใบมีดเล่มนี้สวยงามมากๆนะคะ เงางาม นะคะ ทุกท่านจะเป็น มีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะ ที่เอามาทำมีดเล่มนี้นะคะ จะเป็นมีด แบบออกเงาๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลย ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ สำหรับพกพาเนาะไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะนี่ค่ะ ดูความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ สูงส่งมากๆครูบาอาจารย์นะคะปราบพวกผีปีศาจนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลมพัดลมเพคุณใสนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าท่านใดได้บูชาไปครอบครองนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเนาะปลอดภัยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ11 นิ้วด้ามรวมฝัก เฉพาะใบมีดก็7 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ รอยที่ เหล็กรัดนี้ชำรุดนะคะ มีดก็เป็นมีดยุบเดียวกันเนาะ จะมีความเก่าความแก่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้มาจากเจ้าของเดียวกันนะคะนี่ค่ะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีความเก่าความแก่แต่มีดเล่มนี้ ยังสมบูรณ์นะคะ เจ้าของเก่าเขาบูชาแล้วเขาจะเก็บไว้บนหิ้งนะคะ แล้วก็ไว้ที่ ร้านค้าร้านขายไม่ได้ออกมาเดินป่าหรือว่าไปไหนมาไหนนะคะ ถ้ามีดเดินป่าจะตรงนี้จะถูกรอยใช้นะคะ เพราะว่าถูกรอยกรีด เวลาเราไปนอนป่าหรือว่าพานป่านะคะ เวลาเขาจะตรงที่หลับนอนนะคะ เขาจะเอาอธิษฐานจิตแล้วก็กรีดตรงที่เต็นท์ที่เราจะนอนนะคะ จะไม่ให้อะไรมารบกวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายสัตว์ที่มีพิษหรือว่าเป็นพวกวิญญาณเล่ร่อนพวกผีเปรตผีตะเวสีนะคะ ทุกท่านนะคะ ตรงนี้จะถูกกรีดนะแต่ว่าเล่มนี้นะคะยังสมบูรณ์ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาใช้ทนุถนอมนะคะเขาเอาไว้ที่บนหิ้งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บูชามาแล้วก็เก็บไว้นะคะ มีความเก่าความแก่มากเลยนะคะ ค่ะเรามารับชมมีดเล่มที่3เลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ด้ามรวมฝัก ขาดอยู่นิดนึง12 นิ้วนะคะเฉพาะใบมีดก็7 นิ้วกว่าๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาจากที่เดียวกันนะคะ ทุกท่านมีดรุ่น3เล่มนี้คือ รุ่นเดียวกันนะคะ ความเก่าแก่เนาะ90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้ที่เอามาทำด้ามและฝักนี่ค่ะ เนี่ยจะมีความเก่าความแก่แตกระแหงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ความเหี่ยวความย่นก็ เป็นการตามเวลาเนาะที่มีดนี้มีอายุมากนะคะ นี่ค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะ มีดแบบนี้คือมีดพานป่านั่นเองนะคะ ถูกผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่จะโผล่เต็มใบนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะ ความเก่าแก่แล้วก็ใช้งานมานานแล้วนะคะนี่ค่ะ อายุอาจจะ100 ปีแล้วก็ได้นะคะนี่อันนี้ถูกผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เพราะว่าท่านถือไปแต่ก่อนสมัยก่อนตามป่าดงดิบเนาะ จะขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าจะเดินป่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปไร่ไปนานะคะ สมัยก่อนท่านจะเดิน เขานิยมเดินกันนะคะ ทุกท่านเพราะว่าไม่มีรถ จะขึ้นเขาก็เดินจะไปไร่ไปนานี่ก็ต้องเดินนะคะ ท่านจะพกมีดของท่านไปตลอดเวลาเลย แล้วก็จะตรงนี้ต้องเวลาไปค้างอ้างแรมตามเขาตามป่านะคะ เขาจะอธิษฐานจิตแล้วก็จะใช้วงกลมนะคะ ทุกท่าน ท่านก็จะพักผ่อนหลับนอนนะคะ แต่สมัยก่อน ปู่ย่าตายายแล้วเนาะหาปูหาปลาหาสัตว์ป่าหาพืชผักนะคะ ตามภูเขาตามไร่ตามนานะคะ ท่านจะพกตลอดนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สนใจทักทายโทรมาได้นะคะ พูดคุยหรือว่าจะ add ไลน์มานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ